ธูปร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดมีสิบห้าแท่งนะคุณแม่ขา หนูจะบอกว่าสินค้าที่หนูพูดไปหรือบอกไปถ้าไม่สมัครใจไม่บูอาไม่ศรัทธาไม่ได้นับถือไม่ได้อยากได้ไม่ต้องบูชาไม่ต้อง ซี เอฟ นะคะไม่ต้องบูชาไม่ต้อง ซี เอฟ นะคะอืม ของแบบนี้อยู่ที่ศรัทธานะคะแม่ขาหนูงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยหนูยังไม่มีตังค์ไม่เป็นไรติดตามได้หน้าเพจเลขก็ให้ฟรีอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสนะคะ capture ค่ะ เจ๊ขาหนูอ่าไม่ได้บูชาเป็นไรไหมคะไม่เป็นไรค่ะ นะ เจ๊ขาถ้าหนูไม่บูชาอ่าถ้าหนูไม่บูชาของกับเจ๊หนูจะถูกหวยไหมคะไม่เกี่ยวค่ะ นะคะหนูอาจจะมีดวงหนูอาจจะมีบุญของหนูอยู่แล้วก็ได้นะ เออ เจ๊ค่ะถ้าหนูจะบูชาหนูหนูจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมคะอันนี้ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ นะคะเออ บางคนบูชาของหนูไป นะคะแต่ไปซื้อ lottery ใบเดียวหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ก็ยากนะคะ อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์กดแปดค่ะ เม็ดเดียวตัวเดียวนะคะ ใครแคปแล้วกดเลขแปดค่ะ ใครแคปแล้วกดเลขแปดนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการซื้อในการแทงนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย นะคะ อืมไม่ได้บังคับให้ซื้อชอบก็ซื้อตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลย นะคะแปดห้าค่ะไม่ทราบว่าเต็มหรือยังอันนี้ไม่ทราบเลย นะคะ เอ่อ มีใครจะเอาปลาร้าไหม อืมไม่ค่อยอยากโชว์มันมีน้อย นะคะปลาร้าสับ อืม เอาไหม ถ้าเอาจะได้มาเปิด นะคะเลขดับยังไม่ได้บอกค่ะนะคะวันนี้วันที่สิบสี่เออใช่ป่ะวันนี้วันที่สิบสี่เนาะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวบอกนะคะ อืม เอาไปฟาดเอาไปฟันก่อนเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวพรุ่งนี้เนื้อมาวันนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อน นะคะเดี๋ยวรอตัวฟันอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวเดียวเองนะคะไม่ได้จบแค่นี้ ล่างหรือบนดีคะเจ๊ <laughs> ต้องถามกองสลากเลยค่ะว่าเขาจะเอาไว้ที่บนหรือไว้ที่ล่างนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะคะ อืม ขอปลาร้ากระปุกหนึ่ง เอามาสองกระปุกก็ได้อะ เดี๋ยวเอาปลาร้าไปใครจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวให้ ซี เอฟ ปลาร้าเจ๊หนูไม่ค่อย ชอบบูชาแบบของเครื่องรางของขลังค่ะหนูกลัวเอาของเอาของกินไปทานนะลูกนะ อืม ปลาร้าสับ สองกระปุกสวยมาก ปลาร้าสับสองกระปุกนะ ปลาร้าสับหนึ่งกระปุกทานได้นานนะคะ หนึ่งกระปุกหนักสองขีด มีฝาซีลเรียบร้อยหมดอายุปีหน้านะคะมีฝาซีลเรียบร้อยนะคะผ่านกรรมกรรมวิธีทางโรงงานสะอาดถูกสุขหลักอนามัยนะคะปลอดภัยแน่นอน อ่ะ อืมอร่อย นะคะปลาร้าสับสองกระปุกพร้อมเข้ากลุ่มนะคะใครรับ เจ๊ขาอยู่ในกลุ่มแล้ว ซี เอฟ ได้ไหม ซี เอฟ ได้ค่ะปลาร้าสับอร่อยมากจริงๆปลาร้าสับอร่อย นะคะเออปลาร้าสับอร่อยนะไม่ได้ไม่ได้อวยนี่อร่อยจริงอ่ะปลาร้าสับสบู่ไม่มีค่ะสบู่เดือนหน้าเลยค่ะสบู่หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ปลาร้าสับสองกระปุก สองร้อยห้า
นะ เหรียญร้อยเก้าเก้า ใช่ค่ะเหรียญร้อยเก้าเก้า ยังไม่ค่อยอายน่าจะอ่านไม่ค่อยทันนะคะเพราะว่าแชทตอนนี้อ่าอยู่ที่เก้าสิบเก้าบวกไม่รู้กี่ร้อยนะคะ โอเคน่าจะช้าหน่อยนะต้องกลับขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีปลายทางค่ะร้านโอนอย่างเดียวนะคะ อยากร่วมบุญกับเจ๊อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยไม่ได้ว่าเยอะนะวันหนึ่งอะในกลุ่มวางแนวทางแบบนี้จริงๆลาวพิเศษฮานอยสตาร์ลาวเฮดดี อันนี้ไม่ค่อยชัดเนาะอันนี้จีนเด้งไปแล้วบนล่าง นะคะนี่อ่ะเห็นไหม เลิศไหมเลิศ นะคะนี่ ลงให้แบบจุกๆเวลาเข้ากลุ่มแล้วอ่านกดกลุ่มด้วยนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีในการอาร่วมสร้างองค์พระพิฆเนศนะคะเดี๋ยวให้ดู ชัดไหมคุณแม่ชัดไหม ชัดไหมคะ หกแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าสี่หนึ่งหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ อันนี้บ่ายฟันลายนี้บ่ายฟันที่สองค่ะ อ่าเป็นหมายเลขบัญชีนี้นะคะ ใครจะร่วมสร้างไม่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 ซีเรียสนะจะทำก็ทำไม่ทำไม่ได้ซีเรียสเข้าใจยุคนี้ อืมยุคนี้เงินทองหายากนะคะไม่ไม่ได้ซีเรียสนะคะเบื่อรัฐบาล ไปเบื่ออะไรเขาล่ะ คิดว่าเบื่อคนเดียวหรอ ไม่เอาไม่พูดไม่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 โยงการเมืองนะคะหนูหนูไม่เอาค่ะไม่เอาการเมือง ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ข้อง อยู่เฉยๆสวยๆอยู่บ้านไม่อยากไป เอ่อ ไปนั่งโต๊ะ ห้องแอร์เย็นๆเสียค่าปรับไม่เอาค่ะนั่งนั่งสวยๆอยู่บ้านดีกว่า ที่บ้านแอร์ก็เย็นแล้วนะคะ ไม่รัฐบาลค่ะ อ่ะโอเค นะคะ อ่ะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอีกหนึ่งรอบ ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะโอนแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวให้แอดมินรีบส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้อความเยอะค่ะ นะคะอ่ะขอตัวลานะคะสวัสดีค่ะงวดที่แล้วหนูบอกดับอะไรดับดับสามใช่ไหม เออดับสามสามก็ไม่มาเนาะอืมทูบร้อยห้าสิบค่ะปกติทูบร้อยเก้าเก้าวันนี้ร้อยร้อยห้าสิบจัดส่งฟรี นะคะอ่ะขออนุญาตปิดนะคะขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดกดแชร์นะคะ วันนี้คนดูดีจัง